สวัสดีค่ะ FC ของต้นหลิวสตอรี่นะคะ วันนี้ก็พามากินส้มตำค่ะ ส้มตำถาดใหญ่ๆนะคะ นี่นะคะอุ้ยนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ วันนี้ต้นหลิวจะทานหมดไหมเนาะนะคะ แล้วก็มีนมจีนนางเอกของเราด้วยนะคะ แล้วก็มีผัก บุ้งนาค่ะนะคะ ผักบุ้งนา ฝนตก เยอะก็คือแบบว่า ผักบุ้งนานะเกิดจากทุ่งนาเองเลยนะคะ เอามาเก็บมาจากทุ่งนานะคะ ผักบุ้งอ่อนๆแบบว่า ไม่มีสารพิษเลยนะคะ มากินกับส้มตำนี่คือเข้ากันดีมากๆนะคะพี่จานะคะ เพราะว่าแถวบ้านนอกนะคะ บ้านแถวต้นอยู่นี่คือแถวบ้านนอกนะคะ ไปหาเก็บผักบุ้งนามาทานเองได้นะคะ มาค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ ใช้มือนะคะ มือนี่ก็คือไปล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้ากินส้มตำนี่ถ้าไม่ใช้มือนะคือไม่อร่อยนะคะ เปิดมือเลยค่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อสุขุสุขคนนะคะ มาทานกับส้มตำกับต้นหลิวสตอรี่นะคะ มานะเอาแล้วเอาแล้วเด้อ มีปลากรอบด้วย วันนี้คืออยากกินส้มตำก็เลยแบบ จัดการกินเออค่ะ มีมะละกออยู่ในตู้อยู่แล้ว ตำเลย จะทานหมดไหมเนาะถาดนี้นะคะ เยอะด้วย วันนี้ก็คือไม่ต้องกินอะไรละ กิน ส้มตำแน่นอน ฝนฟ้าก็ไม่ ฝนฟ้าตกนะพี่เมื่อวานนี้ก็คือแบบว่า ตกเยอะมากนะคะพี่ FC คือแบบตอนนี้ก็ ร้อนเหมือนเดิมนะคะ ร้อนมากเลยตอนเนี้ย ร้อนมากๆเลย ฝนตกแต่ก็ร้อน ไม่ได้ว่าฝนตกแล้วจะเย็นนะ เย็นตอนช่วงที่แบบฝนตกอะ พอเลิกตกแล้วพอวันอีกวันต่อมาก็คือแบบ ร้อนสองเท่า ร้อนคูณสองอะไรประมาณนั้น ตอนเย็นนี้จะตกอีกหรือเปล่า เธอชอบตกแบบนักเรียนเลิกเรียนน่ะ เวลา4 โมงนักเรียนเลิกแบบโอ้โหกำลังวุ่นวายในโรงเรียนเลยชอบตกเวลานั้นน่ะ พอเวลาไปรับนักเรียนเนี่ยคือแบบ รถเยอะมาก แล้วฝนก็ตกด้วย อร่อยค่ะ อร่อย อยู่คนเดียวก็อร่อยค่ะ กินคนเดียวก็อร่อยก็แซ่บเด้อจ้ามาจ้ามาค่ะ กินกับพี่ๆเพื่อนๆ FC นี่แหละค่ะเนาะ เช้าไปหาสลัด หาผักกรอบๆ ไม่มี ก็เลยได้ผักบุ้งนามา ไปเอาผักบุ้งนามา ว่าตำไม่เผ็ดนะเนี่ย ถ้าตำไม่เผ็ดนะก็จะเผ็ดอีก ถามว่าไม่ค่อยเผ็ด แต่พอกินไปกินมาเผ็ด ไปกินมาเผ็ดเฉย เดี๋ยวก็จะอิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ FC ที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ดูคลิปสั้นคลิปยาวให้ต้นหลิวสตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย